สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ อืม มาไกลกว่าเดิม มาเอาลำมันค่ะ ตัดเสร็จ ตัดลำมันเสร็จแล้วก็ เอาใส่ กระสอบ ไปไล่เลยค่ะ คนอื่นเขาเสร็จกันหมดแล้ว เหลือส้มยังตอกต่อยตอกต่อยอยู่ อืมชีวิตมันต้องสู้ค่ะ ไม่ทำมันก็ไม่ได้ เหนื่อย เหนื่อยเหนื่อยโคตรโคตรโคตรเหนื่อยค่ะแต่ว่า ยังไงอะเนาะ คนเรา มาตั้งแต่เช้าค่ะเพราะว่าตรงนี้มันคืออยู่ไกลอืมมันอยู่คนละฝั่งกับไอ ไอ ไร่ของส้ม ไร่ส้มอยู่ฝั่งนู้นจะมีอันนี้เขาเรียกว่าห้วย ห้วยบางทรายใหญ่ค่ะ อืม มาเอาไร่ของญาติค่ะ น่าจะวันนี้น่าจะเสร็จ ไม่เสร็จก็คงจะไม่หาแล้วค่ะเหนื่อยแล้วค่ะเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยสุดๆค่ะ เหนื่อยแบบว่า อยากตะโกนดังๆ อืม ไม่ทำก็ไม่ได้ พ่อแม่สร้างให้เราแบบนี้ <laughs> เคยพูดเล่นๆนะคะแบบว่า เออทำไมไม่สร้างสร้าง แบบ รากฐานมาให้ลูกแบบอย่างอื่นเออ อันนี้สร้าง ทำสวนมัน แต่แต่ไม่เคยไอ้นี่ เหนื่อยชีวิตมันต้องสู้ ดบเอ็มร้อยไปโอ้ยส้มไม่เคยกินกาแฟ แล้วไปกินกาแฟค่ะแบบว่า เอ็มร้อย เอ็มร้อยก็ขวดหนึ่งซื้อมาไว้แต่เอ็มร้อยนะกินใส่น้ำแข็งอ่ะ มันจะโอเควันนี้คาดว่าจะเอาลงไปเอาลงไปสามกระสอบปุ๋ยแล้วก็น่าจะแบบ น่าจะโอเคอ่ะถ้าไม่โอเคก็ไม่ขึ้นมาแล้วอ่ะ มันไกลไกลสุดๆค่ะไกลแบบว่า
ไกลเดินทางยาก
โคตรๆอ่ะมันถ้าพูดไปได้เนาะสมัยตอนพวกส้มแบบว่า เป็นสาวเป็นอะไรอย่างเงี้ยตอนมาหาผักหวานอย่างเงี้ย อืมได้เดินมานะคะคือไม่ถึงอ่ะแถวเนี้ย อืมแต่พอแบบว่ามันเริ่มแบบว่า เริ่มแบบยุค ยุคสมัยคือมันเปลี่ยนไปอ่ะ ก็เลยแบบว่า อย่างชาวบ้านช่วยกันทำถนนอะไรอย่างเงี้ย ถามว่าทำไม ทำไมแบบว่า วิทำไมมีที่มีที่มีทางแบบว่าไกลแบบว่าอยู่บนเขาบนอะไรอย่างเงี้ยคือสมัยแต่ก่อนน่ะสมัยแบบดึกดำบรรพ์สมัยตั้งแต่รุ่นรุ่นปู่รุ่นทวดเราอ่ะมันจะมีเหล่าใครเหล่ามันอย่างเงี้ยอืม คือคือใครก็คือคือไปเอาของกันและกันไม่ได้นะคะเพราะว่า มันเหมือนคล้ายๆว่าปากเปล่าจับจองอ่ะเออชี้ไปก็บอกเออที่ตรงนี้เป็นที่ของกูนะอะไรทำนองเนี้ยอืมเขาจะเรียกว่าเหล่าใครเหล่ามัน แล้วก็พอรุ่นลูกรุ่นหลานมาก็คือ เริ่มแบบถางเริ่มอะไรอย่างเงี้ย แต่ก่อนเขาทำทำทำนาไร่นะคะ แถวบ้านพวกส้มทำนาทำนา นาไร่ก็หาเขาเรียกว่าข้าวกระแสนนี่แหละเป็นข้าวเม็ดดำๆช่วงนั้นส้มก็เคยทำอยู่ค่ะตอนที่ว่าทำนาแรกๆอืมทำกับ น้าสาว แล้วแบบว่า เอออยากกินข้าวโบราณลองดูแกมันมีพันธุ์ข้าวแบบข้าวกระแสนน่ะเขาเรียกว่าข้าวกระแสน อืมก็เลยแบบว่า เอามาปลูก เฮ้ยเฮ้ยเอาไปเป็นหน้าเป็นหน้า ถ้าแบบมันไม่พอก็คือ ส้มก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วค่ะแบบ คือมันไม่ไหวแล้วอ่ะเหนื่อยอืม เหนื่อย สิ้นสุดยุติ เท่านี้ปีนี้ คือไม่วิ่งเต้นไม่ไม่อะไรแล้วอ่ะ กะว่าจะถ่ายบรรยากาศให้ดูนะคะเมื่อเช้าตอนตอนตอน ตอนขับมอไซค์มา บรรยากาศสุดยอด มันจะมีภูสามภูสี่ภู ไล่แม่แบมก็จะไปไปอีกนิดค่ะอันนี้เขาเรียกว่าห้วยบางทราย สวนยางเขามันจะไปอีกสองสามไร่แล้วก็สิ้นสุดสิ้นสุดสิ้นสุดคือสิ้นสุดไร่อะค่ะ สมัยตอนแบบว่า ส้มมาอยู่บ้านแรกๆอะเนาะก็เคยแบบว่ามาลงแขกอะไรอย่างเงี้ยลงแขกกันแบบ ขุดมันอย่างเงี้ยไกลขนาดไหนก็ต้องไปนะคะ ไม่ไปไม่ได้ไม่มีแรงไม่มีแรงเขา อืมลงแขกเอาแรงเขา ไล่หนึ่งก็เข้าไปหกสิบเจ็ดสิบคนถ้าแบบเราเราถอนมันอย่างเงี้ยเขาก็แห่ไปของเราอย่างเงี้ย อืม ตอบจนบานเบอะ บางครั้งอะ ไปเอา ไป เอาแรงเขาอะได้หกสิบ หกสิบกว่าคนเขา เราไปตอบอีกสามสิบไม่จบไม่สิ้นสักที แต่เดี๋ยวนี้คือจะแบบว่าต่างคนต่างมีรถไถแล้ว คือบางคนก็ทำแบบว่าเครือญาติกันเอาเองอย่างเงี้ยไม่ไป ไม่ไปลงแขกกันอย่างเงี้ยอืมไม่เปิดไม่เปิด ไม่เปิดเอาแรงเสรีพูดง่ายๆอืมเพราะเดี๋ยวนี้คือมีรถไถแบบ ไถมันขึ้นได้อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยทำทำแบบนี้เอา เนี่ยค่ะ เหนื่อย กว่าจะแบกลงไปทรหดค่ะอยากจะถ่ายให้ดูอยู่เหมือนกัน แต่แบบ โอ้ยคงไม่ได้หรอก มือนึง เพราะว่าส้มต้องเป็นคนขับมอไซค์ เนี่ย คือแบบกลับไปอ่ะดู ดู TikTok ดูซีรีส์ เออแล้วก็เข้าไปดูใน YouTube ดู ไปแซวคนนั้นแซวคนนี้เสร็จแล้วก็คือ หลับคาโทรศัพท์ ช่วงนี้มันแยกตัวไปไหนไม่ได้ค่ะคนขยัน ขยันเหมือนจะรวยนะ แต่ถ้าเราไม่ทำก็มัน ไม่ได้เงินเป็นก้อนนะเนาะพูดถึง ถามว่าโอ๊ยทำไมไม่เปลี่ยนอาชีพ เออไม่รู้จะทำอาชีพอะไร ค้าขายส้มพวกส้มเคยค้าขายนะคะขายของขายของตลาดอะไรอย่างเงี้ย คือ ตอนตอนพ่อแม่ส้มยังไม่เสียเนาะก็มีรถ มีรถแบบว่า ขับไป เอาของของที่ตลาดสกลนครนะคะขายเช้าขายเย็นขายอาหารเนี่ยค่ะ อืมขายกับข้าวเช้า ส้มนี่แหละค่ะเป็นคนขับ ขับพาพ่อไป พ่อก็เพิ่งหัดขับนะคะช่วงนั้นส้มก็เพิ่งหัดขับ อืม แต่พอดีพ่อแกเสียรถก็พัง ก็ส้มก็เป็นคนที่ว่าหลังจากนั้นก็คือจะไม่ไอ้นี่รถ อีกเลยแล้วช่วงนั้นก็ เอา รถปู่ไปชน ท้ายเขาอยู่บิ๊กซี จะไม่เป็นคนไม่มั่นใจแล้วอะค่ะเพราะว่าตั้งแต่พ่อแม่เกิดอุบัติเหตุ เราเลยกลัวไปเลยอะไรอย่างเงี้ย อืม ก็เลยแบบ เอ้ย ไม่รู้ตัวไหนเอาได้ไม่เอาได้ แต่ถามว่าเลือกเอาไหมก็เลือกอยู่นะคะ แต่ถ้าเลือกมากมันก็ไม่ได้อะ อันไหนก็เอาไปเถอะ เสื้อแบบนี้ มีสีฟ้ากับสีเขียวนะคะ ไม่ไม่ใช่ว่าเห็นแต่ส้มใส่แบบนี้ใส่ <laughs> มีสองตัวค่ะแต่ว่าเสื้อแบบว่าเป็นแขนยาวอ่ะมันร้อน ส้มก็เลยไม่ใส่ เอาไว้ก่อนแล้วใส่เสื้อแบบนี้กระปอกแขนเอา เนี่ยคาดว่า ให้มันเสร็จ ให้มันเสร็จ แล้วภายในพรุ่งนี้ แล้วก็ รอดูว่า มันจะอยู่หรือมันจะไป โอ้ย
เออแบบนี้ครับนี่ โอ้ยไม่แม้ก็ตัดลำน้อยๆนี่งานนะตัดลำมันน้อยๆ
ตัดให้มันเป็นหน้าหน่อยนะวีนะ
อืมก็นี่ไงพืชอยู่นี่
เหยียบลงคอมมิวนิสต์อะ
อืม
เหนื่อยค่ะ มาแต่เช้า เจ็ดโมงก็มาเลยค่ะ รีบออกมา ไม่รู้ว่า พระภูไม่ฮาวไอบิณฑบาตหรือเปล่าไม่ได้ใส่บาตรมาจน เดือนกว่าๆแล้วมั้งคะ พระคงถามหาแล้วมั้ง อืมตื่นสาย เหนื่อย นี่แหละค่ะ วิถีชีวิตชาวบ้าน อย่างน้อยๆมันก็ มันขึ้นอยู่กับราคามันน่ะเนาะถ้าอย่างน้อยๆเราก็แบบว่าเออ มีเงินเป็นก้อน เอาไว้ใช้หนี้ เวลาแบบว่า หนี้กองทุนมาแล้วโอ้ย เข้าบ้านนั้นออกบ้านนี้ไม่ไหวค่ะ อืม บางบางบางคนเขามีเงินอยู่ในตัวเขาไม่อยากให้เราอะไรอย่างเงี้ย เขาโอ้ยไม่มีเขามายืมแล้วอะไรอย่างเงี้ย คนดีก็ดีเนาะ ส้มเลยเห็นปี ส้มปีนี้คือสุดๆอะส้มอะ ส้มก็เลยพอแล้วปีนี้ ปีนี้คือ แต่ก่อนไม่เคยแบบนี้นะคะและปีนี้นะคือโอ้ย แบบ กองทุนก็หักเยอะอะ หักแบบ แล้วส้มนะคือต้องรับผิดชอบของพ่อด้วยเนาะมันเป็น สองพูดอะกองทุนหมู่บ้านอะ ถ้าใครพูดนึงนะโอ้ยมันก็สบายอะของเราอะสองพูดแต่ก่อนนะพ่อส้มเป็นประธานไงคะ อืม นะโอ้ย ไม่อยากให้ เอฟ ซี สงสารนะ โอเคค่ะคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ